ความยึดถือคือความเจ็บปวดที่นี่สถานีโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตและวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น KKU Channel 103 MHz จากนี้ไปเป็นรายการจิตอาสาชีวาศิลป์ดำเนินรายการโดยทีมงานบ้านชีวาศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
จิตอาสาชีวาศิลป์บ้านชีวาศิลป์มอดินแดง แหล่งรวมจิตอาสาเพื่อเยียวยาผู้ป่วยเรื้อรัง เพราะว่ารอยยิ้มของเด็กป่วยวันนี้อาจจะเป็นรอยยิ้มสุดท้ายของพวกเขา มาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสากับพวกเราบ้านชีวาศิลป์มอดินแดง
มาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสากับพวกเราบ้านชีวาศิลป์มอดินแด ง
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกับพบกับรายการจิตอาสาชีวศิลป์นะครับพบกันทุกวันเป็นประจำทุกวันเสาร์ที่เวลา 19:35 น.ถึงเวลา 20 น.โดยประมาณนะครับที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น KKU Channel FM 103 MHz วันนี้อยู่กับดีเจทีครับยอมรับว่าขอโทษดีเจขอโทษคุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยจากใจดีเจเนาะว่าวันนี้ดีเจจะเปิดเพลงได้สะดุดมากดีเจก็ขอโทษด้วย อยู่ดีเพลงมันก็หยุดเล่นนะครับ ดีเจก็รู้สึกแย่อยู่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ยังจัดรายการต่อได้ ก็กลับมาพบกับรายการจิตอาสาชีวศิลป์เนาะเราจะมาบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เราไปทำกันมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงข่าวสารที่น่ารู้กิจกรรมที่น่าสนใจในสัปดาห์ต่อไปรวมถึงข่าวสารในเขตเทศบาลนครขอนแก่นในเขตมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่น้องๆเยาวชนแล้วก็พี่น้องทั่วไปควรจะได้รู้กัน เพลงที่ส่งไปเมื่อสักครู่นี้จริงๆอยากจะเปิดน้ำบัตรนาวเนาะดีเจก็ <laughs> มันสะดุด ฟังในเน็ตไม่ได้เดี๋ยวดีเจโหลดมาแล้วเนาะเดี๋ยว พักเบรกที่2เนี่ยเดี๋ยวจะให้เปิดให้ฟังเนาะเพลงน้ำบัตรนาวมันมีความหมายนะทำไมต้องเป็นเพลงน้ำบัตรนาวเนาะก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ เตรียมตัวรอพร้อมรับกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ก็คือกิจกรรมคาราวานความสุขบุก3ชุมชนนะครับก็คือชุมชนบ้านโนนทันบ้านตูมแล้วก็บ้านหมู่บ้านสามเหลี่ยมนะครับตั้งแต่เช้าเลยเพิ่งเสร็จไปเมื่อตอน 6 โมงเย็นนี้เองก็เป็นกิจกรรมที่ ไปสร้างความสุขในช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้เยาวชนไม่รู้จะออกไปที่ไหนก็นี่แหละครับเรามี กิจกรรมพิเศษเนาะโดยทางวชิรศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับร่วมกับ ศูนย์เยาวชนและครอบครัวเทศบาลนครขอนแก่นเนาะกับกิจกรรม เขาเรียกว่าอะไรชื่อกิจกรรมว่า ละครเร่ในความสุขบุกชุมชนบุกชุมชนสามเหลี่ยมไอ้สามชุมชนก็คือโนนทันบ้านตูมแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับเป็นกิจกรรมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือให้เราได้ เขาเรียกว่ามีละครสอนใจเนาะเป็นคล้ายๆกับเรานำ ละครนำกิจกรรมนำความสนุกสนานไปให้กับน้องๆในชุมชนที่ได้กล่าวมาแล้วทั้ง3ชุมชนเนาะนำความรู้นำกิจกรรมสันทนาการรวมถึงของขวัญขนมและเขาเรียกว่าอะไรเป็นของขวัญที่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งจากบ้านชีวศิลป์เองรวมถึงทางศูนย์เยาวชนแล้วก็ผู้สนับสนุนอื่นๆเนาะก็ได้ร่วมกันเนาะนำสิ่งเหล่านี้ไปมอบให้กับเด็กๆที่พักอยู่ในตามชุมชนแออัดเหล่านี้เนาะก็เรียกว่าเป็นการสร้างความสุขในช่วงวันหยุดยาวๆใครที่ ช่วงนี้เดินทางเนาะวันหยุดแล้วเนาะก็ใครที่หยุด4วันหรือหยุด5วันก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเดินทางอย่างระมัดระวังเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าการไปเที่ยวก็ดีนะครับแต่ว่าเราใช้เวลาว่างของเราสามารถที่จะมาช่วยเหลือน้องๆที่เขาอยู่แต่บ้านเฉยๆก็ได้ที่เขาไม่มีโอกาสไปเที่ยวเนาะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวดีเจจะเปิดเพลงที่2ให้คุณได้ฟังกันเป็นเพลง เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ดีเจ ได้แปลงเนื้อแล้วล่ะจริงๆดีเจแปลงเนื้อแล้วแต่ว่าดีเจไม่เอาเพลงนั้นมาเปิดเพราะเสียงดีเจแย่มาก <laughs> แต่ว่าคือดีเจแปลงเพลงเนี้ย แปลงเพลงนภัสนาวเนี่ยที่จะเปิดให้ฟังต่อไปนะครับไปเป็นเนื้อที่เกี่ยวกับการรณรงค์อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในช่วงหน้าเนาะก่อนเนี่ยเดี๋ยวพักช่วงนี้ไว้ก่อนแล้วเจอกันช่วงหน้านะครับกับ รายการจิตอาสาชีวศิลป์ ดีเจชอบเพลงเนี้ยนะเพราะว่า มัน แจมแจมแจมว้าวนะครับดีเจก็ชอบเพลงนี้เป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็เดี๋ยวกลับเข้าสู่ช่วงที่2ซึ่งดีเจคิดว่าคงเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วแหละกับรายการจิตอาสาชีวศิลป์นะครับเพลงจบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นของพี่วีเดอะสตาร์นะครับกับเพลง แจมแจมแจมว้าวตอนเปิดอยู่ดีเจก็เต้นนะครับ ดีเจชอบเพลงนี้มากเลยเป็นเพลงที่ คือนั่นเอาตรงๆเลยนะดีเจเคยแปลงเพลงเนี้ยเป็นเพลงหลายๆเพลงเลยจริงๆคือเนื้อมันง่ายแล้วมันก็สนุกจังหวะสนุกเนื้อเพลงง่ายจังหวะน่ารักด้วยทำนองดี คนแต่งเพลงนี้เจ๋งจริงๆนะครับ ก็กลับมาสู่ช่วงที่2ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของรายการจิตอาสาชีวศิลป์นี่แหละเราจะมาบอกว่า เราเอาเพลงน้ำบัดนาวเพลงนี้ไปแต่งอะไรเนาะ คาราวานความสุขที่ออกทัวร์กันวันนี้นะครับสามหมู่บ้านเราเน้นอยู่เรื่องนึงเนาะเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าจังหวัดขอนแก่นให้เป็นวาระแห่งชาติให้เป็นวาระประจำจังหวัดเลยวาระ ให้เป็นวาระประจำจังหวัดเลยนะครับเรียกว่า น่าสนใจเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ปัญหาบ้านเมืองเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนาะถ้าใครไปดูในแฟนเพจก็จะเห็นดีเจโพสต์เป็นโน้ตขึ้นไปแล้ว ว่าเป็นเนื้อเพลงอะไรยังไงเนาะจะพูดคร่าวๆคือว่าปัญหาบ้านเมืองเราทุกวันนี้เยอะแยะเนาะอะไรแพงของข้าวยากหมากแพงแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปจากสังคมไทย ตั้งนานแล้วล่ะก็คือยาเสพติดนะครับยาเสพติดนี้เป็นอะไรที่ เป็นปัญหาบางคนบอกว่าเป็นปัญหาของผู้ใหญ่เนาะเยาวชนไม่รู้หรอกจริงๆแล้วปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เยาวชนนี่แหละปัจจุบันมีเยาวชนที่ติดยาเสพติดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดเองหรือแม้กระทั่งอบายมุขอื่นๆปัจจุบันนี้เยาวชนเนี่ยเข้าไปยุ่งกับสิ่งเหล่านี้มาก มากจนผู้ใหญ่รู้สึกว่ามันธรรมดาซึ่งจริงๆแล้ว มันธรรมดาไหม มันก็ตอบยากแต่ว่าคือเรารู้เนาะเหมือนกับเขาบอกว่าอะไรถามเด็กๆเนี่ยถามเด็กๆเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยถามเลยน้องครับยาเสพติดดีไหม เชื่อไหมว่าทุกคนก็จะตอบว่ามันไม่ดีทุกคนรู้มันไม่ดีหมดเพียงแต่ว่า เพราะว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังมันมีอะไรที่ มากกว่าคำว่ายาเสพติดมันอาจจะเชื่อมโยงถึง บุคคลผู้มีอำนาจหรือว่าบุคคลผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรมีเส้นหรือว่าบุคคลที่ คือมีอิทธิพลอ่ะง่ายๆแล้วกันคือมีเกี่ยวกับบุคคลที่มีอิทธิพลหรือเกี่ยวกับองค์กรต่างๆที่อาจจะมีผลต่อเศรษฐกิจหรือสังคมในประเทศเราเพราะฉะนั้นเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันก็เลยไม่หายไปสักทีถามว่าเราแก้ยังไงล่ะเราจะไปจับคนเหล่านั้นมามึงมีอิทธิพลไม่ได้นะ ถามว่าเราทำอย่างนั้นได้ไหมทำได้ครับแต่ว่า มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ เขาเรียกว่าอะไรมันก็ต้นเหตุอยู่แต่ว่าคือมันทำยาก หลายๆคนผู้ฟังก็คงจะรู้ว่ามันไม่ได้จับกันง่ายๆขนาดนั้นนะเนาะแต่แบบ เราสามารถที่จะแก้ปัญหากันได้ง่ายๆตั้งแต่เยาวชนเนาะ เราต้องปลูกฝังทำให้เห็นภาพทำให้เขาดูว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยไม่ดีอย่าทำ อย่าทำอย่าซื้อขายเห็นปุ๊บให้รีบบอกไปเลยคุณตำรวจครับช่วยด้วยช่วยด้วยหนูมียาเสพติด เพราะว่าจังหวัดเราเนาะเป็นวาระประจำจังหวัดเลยเนาะบอกว่าเจ้าขอนแก่นจะไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเพราะฉะนั้นไม่ว่ายาเสพติดจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม หลีกเลี่ยงแล้วก็แจ้งบุคคลที่เกี่ยวข้องเช่นคุณตำรวจหรือว่า ผู้ใหญ่ในชุมชนเนาะบอกว่าเนี่ยเราพบเจอคนนี้นะเขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเราต้องช่วยกันแก้ปัญหาเนาะไม่ใช่แบบ เฮ้ยมึงขายยามึงไม่ยุ่งกับมึงไม่ใช่นะครับคือเราต้อง ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันไม่ใช่แบบเห็นยาเสพติดขายอยู่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราไม่ยุ่งหรอกให้เขาขายไปไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจะตีความอย่างนั้นให้เราตีความว่าเราจะช่วยกันดึงบุคคลที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยออกมาเนาะ อย่างนี้จะดีกว่าเย่เรียกว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดีเจแต่งเองนะครับจริงๆไม่ได้แต่งหรอกคือแบบแปลงเนื้อแปลงทำนองมาก็สนใจก็ไป <laughs> ตัวแก่อีกแล้วอ่ะก็สนใจก็ไป ดูเนื้อเพลงแล้วก็ไปโหลดฟังที่ดีเจอัดไว้ซึ่งเสียงแย่มากนะครับแต่ว่าคุณไปโหลดฟังได้เนาะดีเจไม่ได้ว่าอะไรหรอกดีเจก็โพสต์ลิงก์ขึ้นมาให้แล้วก็ ไปดูเสียงว่าเสียงดีเจตอนนี้เสียงแหบอัดเพลงนี่เป็นยังไงนะครับก็ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจเนาะตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มีกิจกรรมตลอดทุกๆสัปดาห์เนาะวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีอังคารเวลา 10 โมงถึงเที่ยงเราก็ไปที่ลานเด็กเล่น OPD กุมารเวชกรรมโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปเราไปกันที่3งองูโรงพยาบาลศรีนครินทร์วันพุธเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปเราไปที่ตึกเคมีบำบัดอาคาร 12 โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับพฤหัสบดีเราไปกันที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์3งองู 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็กิจกรรมพิเศษอื่นๆมากมายที่คุณสามารถจะติดตามได้รวมถึงมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือร่วมกับพวกเราเนาะผ่านทางบ้านชีวศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นคุณสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านชีวศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้บ้านเราอยู่เป็นหลังสีขาวๆเนาะอยู่ติดวงเวียนที่มีประติมากรรมสีส้มเข้ามาทางประตูมอดินแดงบ้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับแล้วก็คุณสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารภาพกิจกรรมที่เราไปทำกันมารวมถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ต่อไปเราจะโพสต์บนแฟนเพจนะครับคุณสามารถเข้าได้ไม่ว่าคุณจะเป็น user Facebook เองหรือไม่ก็ตามคุณสามารถ search Google หรือ search ที่ไหนก็ได้ search คำว่าบ้านชีวศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่น search คำนี้ครับเจอแฟนเพจเดียวนะครับรูปโปรไฟล์เป็นรูปป้ายบ้านชีวศิลป์เนาะคุณสามารถเข้าไปกดไลค์หรือว่าไปกด Subscribe ดูกิจกรรมที่เราไปทำกันได้ด้วยนะครับเย้ ก็กิจกรรมที่พิเศษที่สุดของสัปดาห์นี้คือเราได้ Happy Birthday กับน้องๆกับไม่ใช่น้องๆกับน้องที่เราเรียกว่าเป็นจิตอาสาที่มีอายุน้อยที่สุดของบ้านชีวศิลป์นะครับนั่นก็คือน้องหมาแพนดี้นะครับเย้น้องหมาแพนดี้ก็ครบรอบวันเกิดเมื่อวัน พฤหัสที่ผ่านมานะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะขอให้น้องโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติด้วยนะครับเย่ดีเจก็จะส่งเพลงสุดท้ายนี้ก่อนลารายการไปเนาะก็พบกันได้ใหม่กับรายการจิตอาสาชีวศิลป์นะครับทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19:35 น.ถึงเวลา 20 น.โดยประมาณนะครับที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น KKU Channel FM 103 MHz วันนี้ดีเจจะฝากเพลงนี้ที่ มีเพื่อนจิตอาสาคนหนึ่งเขาได้ทำคลิปแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความไพเราะมากเหมาะสำหรับไม่ใช่แค่ Happy Birthday คนที่เรารักแต่เหมาะกับคนที่เรารักแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคู่กันเนาะขอให้คุณมีความรักที่เกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันดูแลกัน มีกันตลอดไปเย้ ฟังเพลงนี้กันนะครับดีเจคงต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับผมสวัสดีครับ